มือน message ที่เขาบอกในคอนเสิร์ตเลย อยากจะให้ทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ให้แบบหาตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็ดู
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่แจ็ค
Why? Pick up, pick up.
ครับ
Someone in the interview at the back.
Last question, last question.
อะไรอะไรนะอะไร
Last
อะไร
Last question, last question, last question.
หมดเวลา
Message to Thai fans.
Thai words.
Okay, หนึ่งสองสาม
Thank you.
อ้าวแล้วแฟนออฟเขาเตาล่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับพี่แจ็คครับแจ็คสันแวง
เริ่ม สวัสดีครับ อ่ะ
ทุกคนผมแจ็คสันสวัสดีครับผมแจ็คสันแวงแล้วครับ
อ่า อ่ะ
ย้ายแบบ
ใช่
พูดถึงงานวันนี้นิดนึงครับ
ก็คืองาน Under the Castle ค่ะ เป็นงานที่เกิดขึ้นหลังจากคอนเสิร์ตของเขานะคะ ที่เพิ่งจัดที่ไทยไป 2 วันค่ะ และงานในวันนี้
3วัน
2 วัน และงานในวันนี้นะคะ ก็จัดขึ้นที่ M Sphere นั่นเองค่ะ Under the Castle นะคะ เป็น IP ของเขาเองค่ะ ที่เขาได้สร้างมาประมาณ 2-3 ปีแล้วค่ะ
3ปีแล้ว
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ได้มาจัดที่ประเทศไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคมนะคะจนถึงวันที่
ตั้งแต่วันที่ 7
2 พฤศจิกายนเลยนะคะ
ที่ 2
ก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะทุกๆคนนะคะ
จริงๆแล้ว
ครอบครัวเพื่อนพี่น้องนะคะ แล้วก็เป็นแฟนทุกท่านนะคะ ให้มาร่วมเยี่ยมชม Under the Castle ของเรากันได้ค่ะ
การจัดที่ประเทศ
ได้ครับ
ซึ่งตัวงาน Under the Castle ที่ประเทศไทยนะคะ
ซึ่งตรงงาน
ก็มีความพิเศษตรงที่ว่ามันเป็นงานที่เกิดขึ้นหลังจากคอนเสิร์ตของเขาด้วยค่ะ แล้วก็เป็นงานที่เกิดขึ้นในแบบแพ็กเกจเลยนะคะ ก็มาทั้งตัวเครื่องดื่มนะคะ อาหารนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับรถปั๊มนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับบ้านผีสิงนะคะ แล้วก็มีความ entertainment มากกว่าค่ะ
ขอย้อนกลับไปเรื่องคอน
Entertainment ละครับ
ครับ
คนไทย energy crazy. When they watch the show, they're very focused, like very focused, and they lock in and focus. They're really in the concert. Yeah.
คนไทยนะคะมี energy ที่สุดมากๆเลยค่ะ เพราะว่าคน
ที่สุดมาก
สุดมากๆ
มีซีนที่ต้องเสียน้ำตาบนเวทีคอนเสิร์ตด้วย
So you cry on the concert.
ความรู้สึกตอนนั้น
ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้พี่แจ็ค
Why? Pick up, pick up.
ครับ
Someone in the interview at the back.
Last question, last question.
อะไรอะไรนะอะไร
Last
อะไร
Last question, last question, last question.
หมดเวลา time out time out
ค่ะ
อ่ะสุด
Message to Thai fans.
Thai words.
Okay, หนึ่งสองสาม
ให้พี่แจ็คขอบคุณแฟนๆคนไทยหน่อย
ขอบคุณครับครับ Thanks for in Thai.
In Thai, in Thai.
พี่แจ็คบอกว่า everybody healthy, everybody สู้ๆครับ
เหมือน message ที่เขาบอกในคอนเสิร์ตเลย อยากจะให้ทุกคนนะคะ อยากจะให้ทุกคนนะคะ ให้แบบหาตัวเองให้เจอนะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ เพราะว่าในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเป็นโลกที่เราสามารถสูญเสียตัวตนได้ง่ายมากๆเลยนะคะ อยากให้ทุกคนกลับมารักตัวเองแล้วก็หาตัวเองให้เจอนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ
Thank you. Photo, photo taken. Photo, photo.
อย่าอ่อนอย่าอ่อนไม่เห็นฉันเลย